เช้าวันที่3ของชีวิตบ้านสวนนะคะ จะปลูกมะม่วงแต่วางมะม่วงไว้แล้วก็หันมาเหยียบมันเฉย <laughs> นี่ปลูกหลังบ้านนะคะ ไม่ได้เป็นการสร้างภาพเลยนะคะ
สร้างคลิปเฉย
<laughs> เขาอยากปลูก จริงๆเราจะมาปลูกไง เขาอยากปลูก อ่ะ หมดแรงแล้วเหรอ <laughs> เป็นภาพที่หาชมได้ยากนะคะ ตายห่าหมดแล้วมั้งกูว่า <laughs> จอมเวทปลูกต้นไม้เหรอคะ แล้วเราต้องนั่งที่ครึ่งนึงแดดครึ่งนึงร่มด้วยนะ ดูไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่ ไป ไปยัง <laughs> ดูหน้า เช้านี้เทสระบบปั๊มเปิดปิดอัตโนมัติอีกทีนึงก็ปรากฏว่าใช้งานได้นะคะ แต่ว่าด้านหลังตรงนี้ น้ำมาไม่ถึงจ้ะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันไม่แรงพอหรือว่าไง ตรงเนี้ยมันไม่มีน้ำมาเลย มันไปถึงตรงกลางๆ